สวัสดีครับวีกวับิ๊กบ้างสเตอร์ครับอาเรื่องเสียงเหมือนก็มาวเวลไม่กล้าสวยมาก เชื s> <S ่อมแปดตั้งโดยไม่เป็นไรจีเ่ยโหอยที่ลละสุดเลยอุเเพิ่ม อันนี้จำภาค2ป่ะโอดีโอดีใครอะนี่เสียงดีเสียงดี อีชูวีจีป่ะที่สุดเราแพ้แต่เพลงนี้ไม่มีท่าเต้นจสินะมันไม่มีท่าเต้นเลยจริงๆเชื่อไม่มามสาวสวยเนี่ย

ว่าอีกนิดในวัยจีนมันก็เปิดไขนะ่หนักเสียงอายนบ้เจ้คือมันดีมากดีเลย ว่ามันดีได้มากกว่านี้ถ้าเกิดว่ามีใครถ้าเกิดว่ามีลูกสาวเรามาลามิถ้าม,มีมันจะแบบเจ็ดคนมันจะรู้สุดดีใจมากแต่ไม่เป็นไรหกคนคัมแบ็กให้หายคิดถึงดีแล้วหรือว่าเอ็มวีดูมีเส้นเรืออ่องอาชีพเรื่องต่อภาคสองตอนที่ลามิหายดีแล้วหรือเปล่า เอาเป็นว่าติดตามกันครับในเอตัวหน้าของบุ๊คเร็ซมอนสเตอร์ครับไป